ค่ะ เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ราชานะคะ ไพ่ไพ่ Emperor นะคะ ก็ถือว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ การเงินการทองแล้วก็โชคลาภยังไงก็ได้จากการงานของคุณนะคะ อาจจะได้เงินไปหรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ มาว่าจ้างให้คุณทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆก็เป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะไพ่ราชานะคะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับการเรียนอยู่แล้ว มีความรับผิดชอบนะคะ การเรียนผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ถือว่าคุณอาจจะคบหาคนที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ หรือเป็นคนที่พร้อมนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะนะคะ คบหากับคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่สร้างร่วมกันสร้างฐานะจนมั่งมีอย่างนี้นะคะ หรือทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็รวยได้นี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้เจอคนที่ full option นะคะ เข้ามาช่วยเหลือเราในเวลาที่เราลำบากหรือให้คำปรึกษานะคะดูแลเอาใจใส่เราได้แบบในแบบที่จัดเต็มอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ The Fool นะคะ ก็ถือว่าคนวันอังคารช่วงนี้เป็นช่วงที่ชิลๆนะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางในระยะทางใกล้ๆนะคะ แต่อาจจะเดินทางบ่อยนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่บุกงานมาหนักนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พักผ่อนนะคะ หรืออยู่กับครอบครัวนะคะ ดูแล บุตรบริวารอย่างนี้นะคะ ดูแลเด็กๆ ดูแลบางคนก็อาจจะทำงานมาเยอะนะคะ อาจจะมีภาวะตั้งครรภ์แล้วก็คลอดเพื่อที่จะดูแลลูกเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ แต่ล้วนแต่ชิลๆนะคะ เป็นช่วงที่มีความสุขกับการงานนะคะ งานบางบางคนก็อาจจะทำงานที่เราได้ มีความสุขกับการงานที่เราได้ทำนะคะ หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่ในหน่วยงานเดียวกันอย่างนี้นะคะ แต่เป็นไปในทางที่ดีกว่าเดิมเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะไพ่ The Fool ขึ้นไพ่ The Fool ขึ้นนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องจะต้อง ขยันนะคะ ห้ามประมาท อาจจะปาร์ตี้กับเพื่อนบ่อยมากเกินไป หรืออาจจะเซ็งๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ออกออกไป ดูนู่นดูนี่นะคะ หลั่นล้าเกี่ยวกับการเรียนไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนฉลาด แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ลอยๆขี้เกียจนะคะ เซ็งๆนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่า คุณก็ชิลๆนะคะในความรักนะคะบางคนคบหากันมานานนะคะแฟนเราอาจจะเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้จริงจังกับใครนะคะก็นอกจากเราแล้วเขาก็ไม่ได้จริงจังกับใครก็อย่าไปถือสานะคะลักษณะเหมือนบางคนอาจจะคบหากับคนที่เจ้าชู้อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะแต่ยังไงเขาก็ไม่ไปจากคุณนะคะเพราะถ้าเขาคบคุณไม่ได้เขาก็คบใครไม่ได้อยู่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะคบหาเพื่อนเยอะนะคะมีคนเข้ามา ชอบพอเยอะนะคะแต่เราก็ยังไม่จริงจังกับใครนะคะเพราะเราดูแล้วทุกคนก็ออกเป็นแนวเจ้าชู้หมดนี้ก็ได้นะคะคบหาเป็นเพื่อนๆไปแล้วกันนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะถือว่าช่วงนี้การงานนะคะก็สมหวังนะคะก็คิดหวังอะไรเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราทำนะคะก็จะมีความสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะแต่ยังไงคุณก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะถึงจะสำเร็จนะคะอาจจะ มุ่งมั่นตั้งใจมาพักหนึ่งแล้วแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สำเร็จนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำนะคะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามสิ่งที่เราปรารถนานะคะหรือบางคนก็อาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะหรือเพิ่งได้งานที่มีความมั่นคงเข้ามาอีกก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะถือว่าน้องๆก็อยู่ในจังหวะที่ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ เครียดอะไรนะคะการเรียนก็ถือว่าไปไปได้เรื่อยๆผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในระดับที่คุณพอใจนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานได้จากสิ่งสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะคุณก็จะได้ตามที่คุณคาดหวังนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็ครองตัวเป็นโสดเลยนะคะไม่ได้มีความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ถือว่า สมหวังดังตั้งใจนะคะบางคนแอบชอบใครอยู่นะคะก็ได้คบหาแบบจริงจังนะคะตอนนี้นะคะหรือบางคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะคุณก็จะเจอในเร็ววันเร็ววันนี้นะคะก็ ถูกอกถูกใจนะคะเป็นอะไรที่คุณถูกสเปคคุณนะคะก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่จูดเมนต์นะคะเป็นไพ่ พิพากษานะคะถือว่าช่วงที่ผ่านมานะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะก็จากนี้ไปนะคะปัญหาอุปสรรคก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะเงินลงทุนการเงินการทองหรือโชคลาภอะไรต่างๆนะคะจากนี้ไปก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคแต่จากนี้ไปนะคะล้วนแต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นเกี่ยวกับการงานนะคะการเรียนเช่นกันนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาบ้างนะคะที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปก็จะราบรื่นขึ้นนะคะเพราะคุณก็มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการเรียนนะคะ สำหรับความรักนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีความรักนะคะ ก็จากนี้ไปนะคะ ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หรือเอ่อเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ คบหาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคนที่คุณถูกใจบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่อาจจะโสดมาเนิ่นนานอย่างนี้นะคะ ก็เจอแล้วก็ค่อยๆคบหาเป็นเพื่อนฝูงไปนะคะ ค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ คนวันศุกร์ก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มได้เงินได้ทองบ้างแล้วนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ หรือทำงานประจำก็ตามแต่นะคะ การเงินการทองก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีภาวะหนักนะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่จากนี้ไปนะคะ ก็จะมีโชคฟุกนะคะ ในเรื่องของเงินไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดธุรกิจการค้าหรืองานประจำต่างๆนะคะ ก็จะมีช่องทางทำมาหากินที่ดีนะคะ ได้เงินได้ทองเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าหายใจหายคอคล่องขึ้นนะคะ ได้เคลียร์อะไรต่างๆหลายตัวนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ อาจจะเรียนในออนไลน์ ตอนนี้ก็ เริ่มเปิดนะคะ มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนก็เริ่มไปโรงเรียนได้แล้วนะคะ แต่บางคณะก็ยังต้องให้เราเรียนในออนไลน์อยู่นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ สำหรับวันศุกร์นะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อาจจะเพิ่งมีโชคลาภนะคะ ร่วมกันมานะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้ พบเจอคนที่คุณถูกใจ เพื่อนฝูงแนะนำคนที่ ดูแล้วคุณถูกใจมาให้นะคะ แต่ก็ต้องดูไปก่อนนะคะ ว่าใช่ไหมนะคะ ก็อะไรก็ตามแต่นะคะ เริ่มต้นจากการเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนเป็นฝูงมันจะดีที่สุดนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ คนวันเสาร์อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เช่นว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ประกอบการนะคะ เปลี่ยนงานใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนบริษัทก็โยกย้ายสถานที่ประกอบการอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็ย้ายไปด้วยนะคะ อาจจะไกลออกไปนะคะ แต่การโยกย้ายครั้งนี้นำพาในสิ่งที่ดีขึ้นมานะคะ หรือบางคนตัดสินใจออกจากงานเปลี่ยนงานใหม่นะคะ ก็จะเจออะไรที่ดีมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคก็จะน้อยลงนะคะ หรือบางคนก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านใหม่เปลี่ยนบ้านใหม่นะคะ โยกย้ายบ้านโยกย้ายที่อยู่อาศัยอย่างนี้นะคะ หรือบางคนเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนธุรกิจการค้า เช่นว่า บางคนทำธุรกิจหนึ่งนะคะก็ไปจับอีกธุรกิจหนึ่งที่มีความมั่นคงกว่านะคะซึ่งเราไม่เคยจับนะคะแรกๆอาจจะมีอุปสรรคนะคะแต่ต่อไปก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะไม่ว่าการเงินโชคลาภนะคะก็จะวิ่งเข้าหาคุณแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาการเรียนนะคะก็ถือว่าที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่จากนี้ไปก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะดีแล้วนะคะหรือบางคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับ ความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีทิศทางที่เจอคนที่ดีนะคะเพิ่ง มีการคบกันเจอคนดีเข้ามาดูแลเราอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านั้นนะคะแต่จากนี้ไปก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะกลับมาคบหากันเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะอาจจะเจอความรักที่แย่ๆมานะคะแต่จากนี้ไปคุณก็จะเจอคนที่ใช่นะคะมีความจริงใจในการคบหาคุณนะคะแล้วก็มีความชัดเจนนะคะก็ถือว่าความรักก็จะดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่เมจิเชียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะก็จะได้อะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะรอคอยมานานนะคะคุณก็อย่าไปนั่งหวังนะคะทำเป็นลืมๆไปสำหรับเมจิเชียนนะคะถ้านั่งหวังก็จะช้าออกไปนะคะแต่ถ้าทำลืมๆไม่ต้องไปสนใจนะคะแต่ในใจก็คิดหวังอยู่แล้วนะคะทำไม่ต้องนั่งจดจ่ออย่างนี้นะคะคุณก็จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเช่นบางคนอาจจะเปลี่ยนงานใหม่สมัครงานอยู่นะคะก็ยังไม่ได้ก็จะได้งานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะอยากได้ธุรกิจการค้าอยากได้เงินได้ทองมาลงทุนนะคะก็จะมีช่องทางนะคะอาจจะบางคนอาจจะออกจากงานมาทำธุรกิจการค้าว่าจะขายอะไรดีนะคะยังไม่ได้มีช่องทางที่เราจะ ทำอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังนะคะแต่จากนี้ไปก็จะได้แบบฟุกๆนะคะได้ช่องทางที่ดีทำให้เรามีความก้าวหน้าขึ้นนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะแต่น้องอาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะห้ามประมาทนะคะก็ถือว่าถ้าน้องมุ่งมั่นตั้งใจผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมแน่นอนนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็จะได้แบบฟุกๆนะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาเป็นคู่กันนะคะอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วก็มาเป็นแฟนกันนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคู่ในแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนเดินอยู่ดีๆนะคะเขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าเรานะคะแล้วเราก็ถูกอกถูกใจเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะมาเป็นแฟนกันอย่างนี้นะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ